สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอด ดั้มTeam เช่นเคยนะครับ โอ้ย ตั้งแต่หลังปีใหม่มานี่ ไม่ได้พามาหาพบหัวหน้าจร๊ยเลย วันนี้เดี๋ยวพามานะฮะ พามาดูหัวหน้าจร๊ยเราครับ โอ้โห วันนี้เอาเจ้าปีศาจมาครับ มาทำอะไรอ่ะ ขุดร่องระบายน้ำ มีปลาให้รับประทานไหมหัวหน้าจร๊ย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เห็นแกนะ เพราะว่า แกบอกว่าเทรลเลอร์เสีย เพิ่งซ่อมเสร็จเมื่อวานครับ ซ่อมเสร็จเมื่อวานก็ลงงานเลย เลยไม่ได้ไปหา วันนี้มาเยี่ยมเยียนต่อฮะ โอ้ มาขุดคลองระบายน้ำเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้นไม้เขานะ ต้นไม้เขานะ มีปลาไหลให้ไหม ให้ไหมเนี่ย โอ้โห แมวตกมันครับ แมวตกมัน กระดูมันน่าลอกอยู่หรอก คลองโอ้โหตื้นไปหมดแล้ว แทบจะระบายน้ำไม่ได้แล้วฮะ เมื่อวานนี้ชวนผมอยู่นะ แต่ผมติดธุระ บอกว่าเทรลเลอร์เพิ่งซ่อมเสร็จ ผมกำลังจะไปหาหนูว่างั้นหัวหน้าจร๊ยว่า ผมบอกว่าโอ้ย เสียดาย ไม่มีเวลาไปหาเลย วันนี้ว่างก็เลยพามาฮะ โอ้ย มันน่ามีปลาไหลเนี่ย ดินขี้โคลนแบบเนี้ย โอ้โอ้เจออะไรเจอตอหรือเปล่า เจอตอฮะ เจอตอ ตอไม้นะ ไม่ใช่ตอปอฮะ โอ้ น้ำก็ยังมีขังด้วยเลย ขังเล็กน้อยฮะ เอาลงเลยไหมต้นไม้อ่ะ อ่ะ ข้ามมาฝั่งนี้ดีกว่า ให้เห็นกันชัดๆ ไม่รู้ว่าลอกยาวไปถึงไหนนะฮะ บอกว่างานเดียวช่วงนี้ของผมเยอะ หัวหน้าจร๊ยว่า โอ้ มีตอด้วย ตออย่างใหญ่เลย ตอแต่ตอผุแล้ว เดี๋ยวได้ดูได้ว่าได้งัดไหม ได้งัดตอออกหรือเปล่า อืม อย่าบอกว่าเป็นตอตะเคียนนะ ถ้าเป็นตอตะเคียนนี่ จะไปซื้อแป้งอยู่นี่แหละ เอามาถู ถูเอาเลข <laughs> จะได้บอก เอฟ ซี กัน โอ้ยคลองนี่ลึกยังไม่ถึงเมตรเลยตื้นหมดเลย เอาปีกลืมเลยลืมสังเกต ปีกถอดแล้วเลย <laughs> สงสัยไม่อยากจะบินแล้วถอดปีกออกแล้วครับ เจ้าปีศาจถอดปีกออกแล้ว ไม่อยากบินแล้วหรือไง มาด้านนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดๆนี่ ไปอยู่แต่ในมุมทางนั้น ไอ้ที่ผมไม่อยากจะมาใกล้เพราะอะไรกลัวโดนฮะ กลัวโดนแกล้ง อาสรุปแล้วตอนนี้โอ้โอ้โอ้เบาๆหน่อยเบาๆตกใจหมดเลยเสียงมุงกี แสดงว่าเพิ่งมาดิท่าเนี่ย ทำไปแค่ได้หน่อยเดียวเองครับสงสัยจะไปเรื่อยๆเลย นี่ไปตามสภาพคลองคดเคี้ยว เหมือนงูเนี่ยฮะ ไปเรื่อยๆเอาแต่จะยาวถึงไหนผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะ จ้างหัวหน้าจร๊ยนี่ ทั้งเหมาทั้งชั่วโมงนี่เฮ้ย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  เห็นไหมล่ะผมถึงบอกว่าผมไม่อยากจะเข้ามาใกล้อย่างนี้แหละ โอ้ ใกล้ทีไรโดนทุกที โอ้โหนี่ ดินทรายไหลมาทับถม ไม่เคยอู้นะ จ้างแกเป็นชั่วโมงก็ไม่เคยอู้ดูดิใส่เอาใส่เอาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ คันเร่งมีเท่าไหร่นี่เปรียบเสมือนเหยียบหมด เหยียบคันเร่งหมดเต็มที่เลยนี่ แต่ดินเนี่ยอาจจะร่วงง่ายหน่อย ไม่ค่อยหนืดเท่าไหร่ ดินทรายไหลทับถมครับ เมื่อวานไปตีหนูมา ไม่รู้ว่าได้กี่ตัวฮะ นี่ถ้าฝนตกมามันจะไม่ไหล ลงกลับคืนหมดเลยเนี่ยแต่ยังมีเวลาแห้งมีเวลายากขึ้น อีกหลายเดือนอยู่หรอกก่อนจะถึงหน้าฝนครับ โอ้โหยกไปทั้งดุนเลย บุงกีจากเริ่มหลวมแล้วนะเจ้าปีศาจเนี่ย จะเอาแบบสวยก็ทำได้นะคุณหน้าน่ะ เคยคุยกับผม แล้วแต่เจ้าของชอบไวหรือชอบแบบสวยงาม มีให้เลือกครับ ถ้าสวยงามก็จะช้าลงอีกหน่อยหนึ่งว่าอย่างนั้น แต่ถ้าเอาพอดูได้ก็จะไวครับ งานก็จะไปได้ไวว่าฮะ นี่เป็นคนที่ไม่เอาเปรียบลูกค้าจริงฮะหัวหน้าจร๊ยนี่ โอ้ สั่นคอแล้วนะบุ้งกีเนี่ย แอร์สงสัยทำแล้วครับ เย็นฉ่ำ เมื่อตอนปลายปีนี่ยังเปิดประตูขับอยู่เลย สงสัยทำแล้ว เออ ไอเรานึกว่าจะได้งัดต่อตรงนี้ออก ไม่งัดครับ กลัวพัง ถ้างัดมาแล้ว เดี๋ยวมันจะพัง เดี๋ยวลากจะออกหมด เออ แหม มีถูให้เลยนะ มันจะไม่สไลด์ลงหมดเลยเนี่ย <laughs> คงจะอยู่นี่ทั้งวันแล้วครับ อ่ะ เดินไปเรื่อย เดินไปเรื่อยๆฮะ บ โล่งเลยนะ ลกล้างไว้เลยดูดิ เต็มเลยฮะ ในร่องมีแต่ต้นไม้ ตัวเล็กๆ เฮ้ย ไม่มีปลาไหลจริงๆเลย พอเวลาไม่ไปนะโห หาได้ดีจัง พอเวลามาหานี่ ปลาไหลไม่เห็นมีเลย บรรยากาศสภาพก็น่าจะ เอ้ย สภาพก็น่าจะมีปลาไหลอยู่นะ แต่ไม่มีฮะ สงสัยจะหนีก็เจอหมดแล้ว ได้ยินเสียงบุ้งกีปลาไหลคงจะมุดหนีไปหมดแล้วฮะ ช่วงนี้งานเดี่ยวแกเยอะนะ แกบอกผม บอกว่ามีทั้งงานเสี่ยง มีทั้งงานหาปลา หลายจุดหลายที่ว่างั้น ช่วงนี้จะล่าตะเวนงานเดี่ยวก่อนครับ งานเดี่ยวของผมนี่คือ งานแมคโครคันเดียวครับ ไม่มีหกล้อ หรืองานชั่วโมงนี่นะฮะ ว่างานแกเยอะ ตอนเทรลเลอร์แกจอดเสียแกบอกว่างานผมหายไปสองตัวฮะสองงาน เจ้าของรอไม่ได้ ไม่มีรถย้าย งานเลยหายไปสองงานว่าอย่างนั้น แต่ก็ยังเหลืออีกเยอะ มีงานเสี่ยงๆให้ดูด้วยว่างั้น เดี๋ยวคอยติดตามครับ วันนี้ผมก็มาดูงานลอกคลองครับ ของหัวหน้าจร๊ย มานี่เผื่อจะได้ปลาไหล กลับไม่มีฮะ ไม่เห็น หรือมันจะมีอยู่ข้างหน้า ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ จะพามาให้ดู ว่าหัวหน้าทำอะไรบ้างวันนี้ โอ้ ดินทราย ปลาไหลไม่มีหนูก็มีบ้างไหมหนูก็คงจะไม่มีนะมั้ง นี่ไม่ตักเอื้อมถึงนี่นะเว้นไว้ครับคลองนี่ ใช้ร่วมกันครับ ก็คนละครึ่งอ่ะ ทางนี้ก็ลอกไปครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็ต้องต้องทางนี้ลอกฮะ อย่าเข้าไปเดี๋ยวว่าบุกรุกอีก ยากครับทุกวันนี้ ทำอย่างนี้แหละเว้นไว้ให้ ทางด้านนี้สักหน่อยหนึ่ง โอ้โหดินหลวมเลย ดีนะยังมีที่ยืนที่แข็งๆถ้าน่วมแบบที่จกนี่โอ้โห ได้เห็นเจ้าปีศาจ ติดแน่ อ่ะวันนี้ผมก็พามาติดตามนะครับหลังจากปีใหม่แล้วเพิ่งพามาเห็นนี่แหละเพิ่งพามาพบ เนื่องจากเทรลเลอร์เสียเพิ่งออกงานนี่แหละครับ เดี๋ยวคงได้ติดตามกันเรื่อยๆครับเทรลเลอร์ซ่อมเสร็จแล้ว จอดอยู่นู่นเหลืองอลามอยู่นู่นแหละ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณมากครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ